มาค่ะ นี่อุ้ย กับยอดข้าวสุราทิพย์มันจะธรรมดาได้ซะที่ไหน นี่ เราจะบอมนะคะ วันนี้เราจะบอม เดี๋ยวกูสาดอันนี้ลงไปก่อนเลยชวาบนะคะชวาบนี่เอาชวา
เฮ้ยเขาไม่ได้เข้า
บ ปากเขาให้ นี่กูอันนี้ไปก่อน เทรอ เทรอนี่ เดี๋ยวกูเทียบเทียบอันนี้ก่อน อ่า บอมพ้นแล้ว บอมพ้นแล้วปัง นี่ ทีเด็ดของเราวันนี้มันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ นี่ซาโอ้โอ้โอ้อีดอกทะลักทลายค่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ากูเมา ปิดพัดลมปิดไฟให้หน่อยค่ะ นี่
โอ้ยขอลองปิดไฟข้างนอกอันนึง ลองดูหน่อย
มืดไป
มืดไป โอเค
ปิดไฟข้างนอกทีนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงแฟลช
ปิดไฟข้างนอกก่อน
ปิดไฟข้างนอกทีนึง นี่อ่ะเปิดไฟมา ให้รู้ว่ามันติดไฟจริงๆนะ นี่ แล้วเวลาเราจะดื่มไฟ เอ้ยมึงปิดแฟลชให้กูก่อน
ปิดแฟลชพี่
กูเหรอเฮ้ยแป๊บนึง
ใช่ไม่งั้นมันเออมันไม่เห็น
โอเคเห็นไฟไหมเห็นไฟไหม เห็นไฟไหมคะ เห็นไฟนะคะ
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ แล้วเราจะบอมลงไปเลยนะคะ
อื ม ไป
นี่ one two three ปากโอ้อีด้อกแก้วกูแตก
สวยมาก ปึ๊บโอ ย จริงปะเนี่ย
อืม
ยอด อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหมดแก้ว
โอ้ย เฉียบ
ชนะเลิศ
เอามงไปเลยค่ะ
สีใสค่ะ
เชียร์